สวัสดีค่ะเจ๊เกียว ispeedTV เนี่ยวันนี้เกียวขออนุญาตพาคุณผู้ชมทุกท่าน เยี่ยมชมสายพานการผลิตของ All New Mitsubishi Triton กันถึงโรงงาน Mitsubishi Motor ประเทศไทยที่แหลมฉบังจังหวัดชลบุรี ค่ะ มาชมกันนะคะว่ากว่าจะมาเป็น All New Mitsubishi Triton ได้เนี่ยเขามีขั้นตอนการผลิตเครื่องยนต์อย่างไร การประกอบตัวถังไฮเทคมากน้อยแค่ไหน มีกระบวนการการผลิตที่ซับซ้อนและใช้เครื่องไม้เครื่องมืออะไรในการตรวจสอบ คิว ซี ก่อนส่งต่อไปยังผู้บริโภค นี่คือการพาชมรายการประกอบรถยนต์ที่เรียกว่าใกล้ชิดสุดๆ เจาะลึกสุดๆ ตั้งแต่เคยได้เยี่ยมชมโรงงานผลิตรถยนต์มาเลยทีเดียวค่ะ แต่ก่อนที่เราจะเข้าไปเยี่ยมชมนะในสายพานการผลิตทั้งในส่วนของโรงงานผลิตเครื่องยนต์และโรงงานประกอบ All New Mitsubishi Triton เกียวขอเหลาคร่าวๆก่อนนะเกี่ยวกับความสำคัญของทางโรงงาน Mitsubishi Motor ประเทศไทยที่มีต่อ Mitsubishi Motor Group ค่ะ โดย Mitsubishi Motor Group เนี่ยเขามีโรงงานประกอบรถยนต์ทั่วโลกรวมกันทั้งสิ้น ห้า แห่งนะคะ คือค่ะโรงงานที่ประเทศญี่ปุ่นเขามีทั้งสิ้น สอง โรงงาน โดยโรงงานเนี้ยถูกแบ่งออกเป็น สอง แห่งด้วยกัน นั่นก็คือโรงงานที่โอคาซากิ มีกำลังการผลิตทั้งสิ้น สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน คันต่อปี และที่มิตซูชิมะนะคะมีกำลังการผลิตอยู่ที่ สองแสนสามหมื่นแปดพัน คันต่อปี ขณะที่โรงงานในประเทศจีนเนี่ยก็มีกำลังการผลิตรวมทั้งสิ้น สองหมื่นเจ็ดพัน คันต่อปี โรงงานในประเทศอินโดนีเซียมีกำลังการผลิตอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นหกพัน คันต่อปี และโรงงานที่ประเทศฟิลิปปินส์มีกำลังการผลิตทั้งสิ้น สี่หมื่นสามพัน คันต่อปีค่ะ แน่นอนค่ะว่าบริษัท Mitsubishi Motor ประเทศไทยคืออีกหนึ่งโรงประกอบรถยนต์ทั่วโลกนะคะ ที่อยู่ภายใต้ Mitsubishi Motor Group และค่ะ บริษัท Mitsubishi Motor ประเทศไทยเนี่ยได้ดำเนินธุรกิจมาอย่างต่อเนื่องยาวนานตลอด หกสิบสอง ปีนะคะ นับตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด เป็นต้นมา ณ ปัจจุบันค่ะ โรงงานประกอบรถยนต์ Mitsubishi Motor ประเทศไทย มีกำลังการผลิตอยู่ที่ สองแส นเจ็ดหมื่น คันต่อปี แบ่งออกเป็น สาม โรงงานหลักและ หนึ่ง โรงงานผลิตเครื่องยนต์ โดยโรงงานที่ หนึ่ง รับหน้าที่ประกอบรถยนต์ Mitsubishi Pajero Sport และ Mitsubishi Outlander พี เอช อี วี ส่วนโรงงานที่ สอง ค่ะ รับหน้าที่ประกอบ All New Mitsubishi Triton และโรงงานที่ สาม นะคะ รับหน้าที่ประกอบ Mitsubishi Mirage และ Attrage ค่ะ ซึ่งเมื่อดูภาพรวมแล้วเนี่ยคุณจะเห็นได้ว่า Mitsubishi Motor ประเทศไทยเนี่ยถือเป็นโรงงานที่มียอดการผลิตสูงที่สุดในกลุ่ม Mitsubishi Motor Group ที่สำคัญค่ะ โรงงาน Mitsubishi Motor ประเทศไทยเนี่ยนับเป็นโรงงานที่ใช้ชิ้นส่วนแบบ local content เป็นจำนวนมากในลำดับต้นๆ โดยเฉพาะ All New Mitsubishi Triton นะคะ ใช้ชิ้นส่วนในประเทศมากถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ Pajero Sport นะคะ ใช้ชิ้นส่วนในประเทศอยู่ที่ เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วน Mitsubishi Mirage และ Attrage ใช้ชิ้นส่วนในประเทศอยู่ที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ปิดท้ายกันที่ Mitsubishi Outlander พี เอช อี วี ใช้ชิ้นส่วนในประเทศอยู่ที่ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ตรงจุดนี้แสดงให้เห็นถึงศักยภาพนะคะในการส่งต่อ part ชิ้นส่วนต่างๆให้กับผู้บริโภคได้อย่างรวดเร็วทันใจไม่ต้องรอกันนานนะคะ เพราะส่วนใหญ่เนี่ยทาง Mitsubishi นะคะใช้ชิ้นส่วนจากผู้ผลิตภายในประเทศ โดย Mitsubishi Motor ประเทศไทยนะคะแจ้งว่ามีซัพพลายเออร์จำนวนมากถึง สองร้อยแปดสิบแปด แห่งนะคะ ในรัศมี หนึ่งร้อย กิโลเมตร ใกล้โรงงานมากๆ เรียกว่ามั่นใจได้นะสำหรับเรื่องของสต็อกอะไหล่ไม่มีขาดแคลนแน่นอนค่ะ และเมื่อไม่นานมานี้นะคะทาง Mitsubishi Motor ประเทศไทยได้มีการลงทุนครั้งใหญ่ค่ะ กับการทุ่มงบประมาณกว่า สามพัน ล้านบาทนะคะ ในการก่อสร้างโรงงานพ่นสีแห่งใหม่ ซึ่งตรงนี้นะคะทาง Mitsubishi Motor ประเทศไทยแจ้งว่าได้ดำเนินการมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ พร้อมกับทุ่มทุนเนี่ยสร้างแล้วก็พัฒนาในหลากหลายภาคส่วนเพื่อส่งเสริมความก้าวหน้าด้านเทคโนโลยี เครื่องจักรและหุ่นยนต์อัตโนมัติ เสริมการทำงานให้มีความแม่นยำและพิถีพิถันมากยิ่งขึ้นค่ะ นอกจากนี้ยังมีการส่งเสริมการผลิตรถยนต์ด้วยพลังงานสะอาดจากระบบไฟฟ้าโซลาร์เซลล์หรือพลังงานแสงอาทิตย์ด้วยนะคะ เบื้องต้นทาง Mitsubishi แจ้งว่าใช้นะในส่วนของโซลาร์เซลล์เนี่ยด้วยกำลังการผลิตไฟฟ้าอยู่ที่ เจ็ด เมกะวัตต์ และมีแผนที่จะลงทุนนะในโครงการที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมอย่างต่อเนื่องต่อไปด้วยค่ะ มาค่ะเรามาชมลายประกอบเครื่องยนต์นะคะ Hyper Power รหัส สี่ เอ็น สิบหก บล็อกใหม่เนี่ยที่ถูกบรรจุไว้ใน All New Mitsubishi Triton ใหม่กันดีกว่าค่ะ การเข้ามาส่วนของโรงงานประกอบเครื่องยนต์นะคะ ด้านขวามือที่เราเห็นกันเป็นกล่องๆเนี่ยแล้วก็มีพนักงานคอยหยิบจับชิ้นส่วนอยู่นะคะ ตรงจุดนี้ค่ะในนี่คือการเนี่ยช้อปปิ้งค่ะ เป็นการ chopping part เนี่ยใส่กล่องเอาไว้ เพื่อทำให้มันสะดวกง่ายดายมากยิ่งขึ้นในการจัดส่งต่อนะคะ ตรงนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นจุด kit supply ค่ะ ก็คือการจัดเตรียม part ใส่บล็อกไว้นะคะหนึ่งบล็อกต่อหนึ่งเครื่องอ่าเข้าใจกันแบบง่ายๆเลยนะคะ เข้าไปยัง station แรกในส่วนของการประกอบตัวเครื่องยนต์นะคะ ส่วนนี้ก็คือการตอกเลขเครื่องค่ะ ตามที่คุณเห็นตรงนี้คุณเห็นไหม การตอกเลขเครื่องเนี่ยเขาจะใช้เครื่องจักรนะในการตอกเลข มันจะมีหัว punch นะคะ เข้าไปกระแทกตอกเข้าไปเพื่อที่จะปั๊มนะคะ ให้เกิดตัวเลขขึ้นมาเนาะ โดยค่ะ โดยทาง Mitsubishi นะคะแจ้งว่ามีการนำเทคโนโลยีนะเข้ามาผสมผสานกันเพื่อทำให้เกิดความแม่นยำในการตอกเลขนะ รวมถึงความถูกต้องด้วยการใช้ระบบควบคุมนะคะ ตรงนี้นะคะจะมีตัว Camera เอ ไอ ทำการตรวจสอบคุณภาพนะคะถึงความลึกความบางความชัดนะคะของการตอกเลข ถัดไปก็จะเป็น station ประกอบชาร์ปแล้วก็ชุดเกียร์ drive นะคะ ซึ่ง process นี้นะทาง Mitsubishi Motor ประเทศไทยเนี่ยเขาใช้ตัวเครื่องจักรและก็พนักงานที่มีมีทักษะในการประกอบเครื่องชั้นสูงนะคะ มาทำงานประสานกันกับตัวเครื่องจักร และหลังจากที่พนักงานนะมีการประกอบตัวชาร์ปเข้าไปกับชุดเกียร์ไดรฟ์เรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จะมีการนะทำการตรวจสอบเพื่อยืนยันการทำงานพร้อมกับนะมีตัวระบบค่ะเข้าไปตรวจสอบว่าตัวชุดตัวชุดเกียร์ไดรฟ์ตัวชาร์ปตรงนี้เนี่ยมีการประสานกันโอเคไหมนะคะ แล้วก็เรียบร้อยสมบูรณ์ดีไหม ถัดจากตรงนี้เนี่ยก็จะเข้าสู่การใช้ตัว nut runner ค่ะ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นการเนี่ยขันแน่นด้วยการใช้เครื่องไม้เครื่องมือที่ทันสมัยนะคะ ซึ่งข้อดีของการใช้ตัวเครื่องมือ nut runner ในการขันแน่น ตรงนี้ก็คือการขันแน่นโดยพร้อมเพรียงกัน มันสามารถควบคุมนะน้ำหนักในการขันแน่นได้เท่าๆกัน แล้วก็ควบคุมนะคะค่าการขันแน่นให้มันตรงสเปคเนาะ มีการคุมองศานะ เรื่องของ angle การขันแน่นเนี่ยมันก็มีการนะคะตรวจสอบได้แล้วก็ขันพร้อมกันใช่ไหมมันก็เป็นการลดปัญหาแล้วกัน เรียกว่าเป็นการลดปัญหาการขันปีนเกลียวค่ะ ตรงจุดนี้ก็ใช้เครื่องมือเครื่องไม้แบบทันสมัยมากมายเลยทีเดียวค่ะ ถัดไปเนี่ยก็จะพาไปชมในส่วนของ station seal นะคะ ตัว station seal ด้านหลังตรงนี้เนี่ยปัจจุบันเนี่ยทาง Mitsubishi Motor ประเทศไทยเนี่ยเขาใช้เทคโนโลยีการป้องกันปัญหานะคะในส่วนของการประกอบตัวเครื่องยนต์เรียกว่าเป็นการลดความเสี่ยงที่จะทำให้ตัว ตัวเครื่องยนต์เนี่ยมีการ leak น้ำมัน มีการแบบทำให้น้ำมันมันรั่วไหลรั่วซึมออกมา โดยเนี่ยทาง Mitsubishi Motor ประเทศไทยเนี่ยใช้เทคโนโลยีการทดสอบการรั่วนะ โดยค่ะผ่านตัวเครื่อง Air Pressure นะคะ เขาจะนำตัวเครื่องยนต์นะคะใน station seal เนี่ยตรง seal ด้านหลังตัวนี้เนี่ยเข้าไปในส่วนของนะคะตัวเครื่อง Air Pressure เพื่อเข้าไปทำการตรวจสอบค่ะว่าตัวเครื่องตัวนี้เนี่ยมีการรั่วซึมรั่วไหลนะหลังจากการใช้เครื่องจักรนะในการกด กด press ตัวเครื่องยนต์แล้วนะคะ โดยเครื่องจักรค่ะจะมีการตรวจสอบหาจุดที่มัน leak ออกมาผ่านเครื่อง Air Leak Tester ในส่วนของกระบวนการประกอบฝาสูบเนี่ยตามขั้นตอนแล้วนะคะก็จะต้องเริ่มต้นจากการล้างเนาะล้างทำความสะอาดตัวเครื่องยนต์แล้วก็ฝาสูบนะคะให้เรียบร้อยค่ะ เพื่อเป็นการล้างแล้วก็ขจัดตัวคราบน้ำมันแล้วก็ฝุ่นละอองนะคะ ในส่วนของการประกอบในเรื่องของตัว ball steel อัดนะคะตามจุดต่างๆเนี่ยก็ ต้องการตรวจสอบนะคะให้ มันไม่มีรอยไม่มีรอย leak นะคะ ต่อด้วยการประกอบตัววาล์วเนี่ยแล้วก็สปริงวาล์วเข้ากับตัวฝาสูบค่ะ จากนั้นก็จะมีการใช้เครื่องจักรในการกดนะในการอัดการประกอบระหว่างตัววาล์วกับสปริงวาล์วเข้าด้วยกันนะคะ ตรงจุดนี้เนี่ยก็ใช้เวลาเหมือนกันนะที่เห็นเนี่ยก็คือ พนักงานเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบงานเนียนจริงๆนะ พลิกแล้วพลิกอีกดูแล้วดูอีกนะคะ ถัดไปเนี่ยหลังจากที่ตัวเครื่องจักรทำการกดนะคะ ในส่วนของตัว วาล์วแล้วก็สปริงวาล์วนะเข้ากับตัวฝาสูบเรียบร้อยแล้วเนี่ยตรงจุดนี้ค่ะ จะมีการตรวจสอบนะคะว่าการกดในครั้งนี้เนี่ยมีความสมบูรณ์แบบมากน้อยแค่ไหนอย่างไรนะด้วยการใช้ระบบ Camera เอ ไอ ในการตรวจสอบนะคะ ถัดไปเนี่ยหลังจากตัวเครื่องจักรเนี่ยทำการกดนะคะในส่วนของการประกอบวาล์วสปริงวาล์วเข้ากับตัวฝาสูบเรียบร้อยแล้วเนี่ยเขาจะตรวจสอบค่ะว่า ตรงจุดนี้มีความสมบูรณ์แบบมากน้อยแค่ไหนนะคะ โดยค่ะเขาใช้ตัวระบบ Camera เอ ไอ นะคะในการตรวจสอบความสมบูรณ์ในการกดนะคะ จากนั้นก็จะมีการตรวจสอบอีกครั้งนะคะด้วยเครื่อง Leak Test ที่ฝาสูบค่ะ เพื่อยืนยันอีกครั้งว่าลูกสูบไม่มีร่องรอยนะรั่วซึมนะ ก่อนที่จะนำตัวฝาสูบที่สมบูรณ์เนี่ยส่งผ่านไปสู่การประกอบเครื่องยนต์ใน station ถัดไปค่ะ มาต่อกันที่การเลือก gasket กันค่ะ หรือที่เราๆท่านๆรู้จักกันเนี่ยนั่นก็คือประเก็นฝาสูบค่ะ ตรงนี้เนี่ยเพื่อเป็นการเลือกเบอร์ให้มันมีความเหมาะสมกันนะคะ เนื่องจากว่าตัวเครื่องยนต์นะ สี่ เอ็น สิบหก ของตัว Mitsubishi Triton ใหม่เนี่ยมีทั้งสิ้น สาม พละกำลังด้วยกันนะคะ ตั้งแต่เครื่องยนต์ Hyper Power นะขนาด สองจุดสี่ ลิตร หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า เครื่องยนต์ สองจุดสี่ ลิตร เช่นเดียวกันนะ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้า และก็ที่เป็นตัวท็อปนะคะ นั่นก็คือเครื่องยนต์ Hyper Power เอ็กซ์ ทู นะคะ แต่มาพร้อมกับ สองร้อยสี่ แรงม้า โดยเนี่ยเครื่องยนต์ดีเซล Hyper Power เอ็กซ์ ทู ชุดเนี้ย เครื่องนี้เนี่ยยังอยู่ในขั้นตอนของการพัฒนานะ เรียกว่ากำลังศึกษาและพัฒนานะ เพื่อให้ตอบโจทย์การใช้งานกับผู้บริโภคชาวไทยและทั่วโลกนะ ตอนนี้ยังอยู่ในขั้นตอนการพัฒนานะจ๊ะ ยังไม่เห็นในสายพานการผลิตครั้งนี้นะคะ แน่นอนค่ะว่าสำหรับตัวเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ลิตรนะ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้าที่กำลังทำตลาดอยู่ในประเทศไทยนะ ที่มาพร้อมกับ All New Mitsubishi Triton ใหม่เนี่ย ทางทีมวิศวกรของ Mitsubishi Motor ประเทศไทยเนี่ยแจ้งว่านะคะ ตัวเครื่องยนต์เนี่ยเป็นเครื่องยนต์บล็อกใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ เป็นบล็อกอลูมิเนียมใหม่ทั้งหมดเลย และที่บอกว่าใหม่เนี่ยมีอะไรใหม่บ้าง ก็มีใหม่เนี่ยในส่วนของระบบปั๊มฉีดน้ำมันดีเซล Common Rail Generation สี่จุดห้า ค่ะ ตรงจุดนี้เขาบอกว่าสร้างแรงดันได้สูงกว่านะคะ แล้วก็ฉีดน้ำมันได้ละเอียดยิ่งขึ้น เผาไหม้สมบูรณ์ยิ่งขึ้น เรียกว่าได้ทั้งแรงแล้วก็ประหยัดน้ำมันมากกว่าเดิมด้วยค่ะ ขณะที่นะคะมีการเพิ่มระบบวาล์วระบายแรงดันน้ำมันเครื่องด้วย อันนี้เนี่ยก็เพื่อช่วยนะลดภาระในการทำงานของเครื่องยนต์ในระยะยาวค่ะ นอกจากนี้อย่างที่เกียวบอกคือตัวเครื่องยนต์นะบล็อกใหม่นี้เนี่ยใช้เครื่องยนต์แบบอลูมิเนียมอลลอยแบบยกเลย ยกกระบี่เลยนะทั้งเสื้อสูบฝาสูบนะ น้ำหนักเบาทนทานมากยิ่งขึ้น และที่สำคัญคือระบายความร้อนได้ดีด้วยค่ะ มาต่อกันที่เนี่ย station gasket หรือตัวประเก็นฝาสูบกันต่อค่ะ ตรงจุดนี้เนี่ยเขามีการนะแจ้งแล้วว่าต้องมีการเลือกเบอร์นะเพราะแต่ละไซส์ของเครื่องยนต์เนี่ยเขาไม่เท่ากันนะคะ ก็เครื่องตัวไหนใช้ไซส์ไหนก็ต้องมีการคำนวณนะคะ ตรงจุดนี้เขาจะใช้เครื่องมือในการคำนวณอัตโนมัติค่ะ โดยแนะนำเครื่องเข้าไปหมุนหมุนหมุนใช่ไหมคะ แล้วก็เพื่อให้ตัวลูกสูบเนี่ยมีการวิ่งขึ้นวิ่งลงนะคะ ก็จะมีการค่ะใช้แผ่น plate นะคะ เป็นตัววัดโดยใช้เซ็นเซอร์นะ จับเซ็นเซอร์เป็นตัวจับนะคะ จับขนาดจับไซส์ จากนั้นก็จะมีการประมวลผลค่ะ เพื่อหาเบอร์เนี่ยของตัว gasket ที่มันเหมาะสมกับตัวเครื่องตัวนี้ โดยพนักงานเนี่ยก็จะหยิบชิ้นงานที่ไฟมันขึ้นตรงกล่องนั้นๆนะคะ หยิบมานะคะ เพื่อที่จะให้ถูกต้องแล้วก็ประกอบได้อย่างแบบแม่นยำมากยิ่งขึ้นเนาะ ในจุดนี้ตามมาที่จุดนี้ค่ะ จุดนี้ต้องเรียกว่าเป็นจุดไฮไลท์เนี่ยของการประกอบเครื่องยนต์ค่ะ เพราะนะคะทาง Mitsubishi เนี่ยเขามองว่านี่คือหัวใจสำคัญค่ะของเครื่องยนต์ดีเซล Hyper Power ของ All New Mitsubishi Triton เครื่องยนต์ตัวนี้เนี่ยใช้ระบบโซ่ timing อย่างที่เกียวบอกไว้เมื่อสักครู่นี้นะคะตัวเครื่องยนต์ตัวนี้เนี่ยใช้โซ่ timing เรียกว่าการใช้ตัวโซ่ timing chain ในการขับเคลื่อนพร้อมกับชุดเกียร์ drive เนี่ยทั้งหมดเนี่ยทำงานประสานกันระหว่างความเร็วรอบของ crankshaft แล้วก็ตัวเพลาข้อเหวี่ยงต่างๆนะรวมถึง camshaft นะคะด้านบนเนาะทำงานประสานกันที่ความเร็วรอบที่เท่าๆกัน ในส่วนของตัวโซ่นะจะมีการดีไซน์ในเรื่องของ Auto Adjust มานะคะ ตรงนี้เนี่ยก็เพื่อป้องกันการกระชากนะคะ แล้วก็ลดแรงตึงระหว่างเครื่องนะทำงานด้วยความเร็วเอ่อทำงานด้วยความเร็วรอบสูงๆนะคะ เพราะ Mitsubishi Motor เนี่ยใช้แรงดันน้ำมันเป็นตัว adjust นะคะตัวโซ่อยู่ตลอดเวลา ก็จะช่วยเพิ่มอายุการใช้งานของตัวโซ่นะคะ ซึ่งจากการดีไซน์เนี่ยตรงจุดนี้เนี่ยเขาถูกกำหนดไว้ด้วยนะคะว่าตัวโซ่ตัวนี้เนี่ยจะต้องมีอายุการใช้งานได้มากถึง สี่แสน กิโลเมตรค่ะ และอีกจุดเนี้ยนี่เรียกว่าเป็นจุดเรียกว่าจะเกือบสุดท้ายแล้วแหละนะฮะสำหรับการยืนยันคุณภาพโดยจุดนี้ค่ะ ถูกเรียกว่าระบบ ไอ เอส คิว ซี เนี่ยคือการรวมจุดการขันแน่นทั้งหมดนะเข้ามาไว้ด้วยกัน ตรงนี้รวมถึงอะไรบ้าง รวมถึงการเนี่ยตรวจสอบเรื่องของ Test Leak ใช่ไหมคะตัวซีล การขันแน่นทั้งหมดตั้งแต่ต้นเนี่ยตั้งแต่ต้นกระบวนการจนมาจบตรงกระบวนการนี้เลย ก่อนที่จะมีการส่งมอบไปยังขั้นตอนต่อไป ค่ะตามมากันที่ station ถัดมานะนั่นก็คือ station Cold Tester นะคะ ตัว Cold Tester เนี่ยตรงเนี้ยจะเป็นการนะคะตรวจสอบนะตัวเครื่องยนต์ค่ะ ให้เหมือนการทำงานจริงๆ ตัวเครื่องยนต์เหมือนทำงานจริงๆ แต่ไม่จำเป็นจะต้องมีการจุดระเบิดตัวเครื่องยนต์จริง โดยตัว Cold Tester ตัวนี้เนี่ยจะทำการตรวจสอบในส่วนของตัว pressure ค่ะนะมีการตรวจสอบค่า torque นะดูมุมองศาของตัว camshaft นะคะ ดูมุมองศาของเพลาข้อเหวี่ยง วัดค่า torque นะคะให้อยู่ใน standard นะอยู่ในค่ามาตรฐาน รวมถึงเนี่ยดู speed หรือแรงดันน้ำมัน โอ้ยดูกันแบบละเอียดจัดๆเลยนะสำหรับตัว station นี้ค่ะ ก็พาชมกันมาเกือบจะถึงขั้นตอนแบบสุดท้ายแล้วนะ ก็ไหลมาจนถึงในส่วนของอีก station หนึ่งที่เรียกว่าเป็น station ที่สำคัญนะคะ นั่นก็คือ station e-check นะคะ ในจุดนี้เนี่ยจะเป็นการตรวจสอบแบบขั้นเกือบจะสุดท้ายแล้วนะคะ เพื่อที่จะทำให้ตัวเครื่องยนต์ทั้งหมดที่ได้รับการประกอบขึ้นมาเนี่ย ตรวจสอบกันแบบ เจาะลึกชัดเจนโดยใช้ตัว ตัวนี้เป็นเครื่อง e-check นะคะ ก็จิ้มจิ้มดูนะ แล้วก็มีการใช้ตัวกล้องนะของแล้วก็มีการใช้ตัวนะของเครื่องเนี่ยส่องตัวบาร์โค้ดนะหลายๆหลายจุดมีการติ๊กมีการโอ้โหตรวจสอบละเอียดมากๆนะคะ ในอนาคตค่ะทางทีมวิศวกรแจ้งว่าตัว Station e-check เนี่ยอนาคตนะเขาจะใช้ตัว Camera เอ ไอ เป็นหลัก แทนแรงงานมนุษย์แล้วนะคะ ก็เพื่อต้องการที่จะทำให้การตรวจสอบคุณภาพเนี่ย แม่นยำเนาะสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้น เรียกว่าเน้นนะในการตรวจสอบแทนตาคนนะในอนาคตมีแน่ๆนะในส่วนของ e-check ถ้ามีโอกาสนะ ทาง Mitsubishi เขาจะชวนเรามาชมอีกนะ ก็สำหรับใน ส่วนของโรงงานผลิตเครื่องยนต์ก็เกียวพาชมในราวๆนี้ ตามไปชมกันต่อค่ะที่โรงงานประกอบตัวถังนะคะ อ่าและเราก็เดินทางมาถึงโรงงานที่สองนะคะ เป็นโรงงานประกอบตัวถังของ All New Mitsubishi Triton นะคะ ตรงนี้เขาแยกส่วนนะ เขาบอกว่ามีการแยกออกเป็นสองส่วน นั่นก็คือส่วนของ cabin นะหรือส่วนของหัวกระบะ และในส่วนของตัว body กระบะนะคะ ตรงจุดนี้เนี่ยตรงกลางของลายประกอบเนี่ยก็จะเป็น All New Mitsubishi Triton ทั้งหมดนะคะ แล้วก็ด้านข้างบางส่วนเนี่ยก็จะมีนะในส่วนของการประกอบตัว Mitsubishi Triton รุ่นปัจจุบันค่ะสำหรับตัวอุปกรณ์ Automation Ratio นะคะหรืออุปกรณ์การผลิตอัตโนมัตินะคะส่วนใหญ่นะ Mitsubishi บอกว่าเขาใช้นะพวกตัวแบบ auto อะตัวแบบ หุ่นยนต์อะเยอะมากเลยนะเขาบอกว่าใช้เยอะมากถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะ เรียกว่าเทียบเท่านะ ไฮเทคอะไฮเทคเทียบเท่ากับ Mitsubishi Motor ที่ประเทศญี่ปุ่นเลยนะ โดย Mitsubishi Motor ประเทศไทยเนี่ยเขาแจ้งว่าเขาใช้ตัว robot ในการประกอบนะตัวถัง All New Mitsubishi Triton เนี่ยมากถึง สองร้อยห้าสิบห้า ตัวนะคะ โดยตัว robot นะคะจะถูกวางโปรแกรมให้ทำตามตัวโมเดลต่างๆนะของแต่ละรุ่น ไม่ใช่แค่งานเชื่อมอย่างเดียวนะคะ แต่จะมีการตรวจสอบการขันแน่นนะการเคลื่อนย้ายตัว body รวมถึงนะคะการตรวจสอบคุณภาพในด้านต่างๆด้วยค่ะ โดยลายนี้นะคะทั้งหมดที่คุณเห็นอยู่ตรงนี้เนี่ยก็คือทำขึ้นมาเพื่อรองรับตัวโมเดลอื่นๆในอนาคตได้มากถึง สี่ โมเดล และหลักๆเลยนะคะตัวพนักงานเนี่ยก็จะทำงานแต่ในส่วนของ Sub Assembly นะคะ นั่นก็คือการทำ part แบบชิ้นเล็กๆเนาะประกอบเป็นรูปเป็นร่างก่อนนะคะ ตรงจุดเนี้ย อย่างที่ทราบเมื่อกี้เกียวบอกไปแล้วว่าเขาใช้ตัวหุ่นยนต์เนาะ Autobot เนาะ Autobot ใช้มากถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในส่วนของพนักงานทักษะขั้นสูงเนี่ยเขาก็จะใช้อยู่ราวๆ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะทำงานในส่วนของการประกอบตัว part เล็กๆน้อยๆเนี่ยประกอบเป็นรูปเป็นร่างก่อนแล้วก็ส่งเข้า main line ค่ะโดยตัว robot เนี่ยก็จะเป็นตัว spot เนาะ spot ชิ้นส่วนนู่นนี่นั่นทั้งหมดเอง อ่ะพาเดินกันมาหลังจากนะ ที่เราเห็นเนาะ Sub Engine Room นะตัว Dashboard Panel ภาพรวมที่คุณเห็นทั้งหมดแล้วเนี่ยเราก็จะเราก็จะพาเข้าสู่ในส่วนของ Main Line นะซึ่งจะมีตัว robot นะ เป็นตัวหลักเลยในการประกอบตัวถังนะคะ ตามที่ได้คุยกับทาง Mitsubishi Motor ประเทศไทยนะทีมวิศวกรแจ้งว่าปัจจุบันค่ะกำลังการผลิตของโรงงานที่สองนะคะซึ่งผลิตทั้ง All New Mitsubishi Triton แล้วก็ตัว Triton ปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ราวๆนะคะสามสิบสี่คันต่อชั่วโมงนี่คือการผลิตแบบเขาบอกมาเป็นรายชั่วโมงเลยนะคะก็คือสามสิบสี่คันต่อชั่วโมงแต่ละ station ค่ะเขาจะใช้เวลาน้อยกว่าหนึ่งร้อยวินาทีในการประกอบตัวถังซึ่งในอดีตเนี่ยทาง Mitsubishi Motor ประเทศไทยนะเคยเพิ่มกำลังการผลิตให้สามารถนะคะผลิตได้สามสิบแปดคันต่อชั่วโมงนะในอนาคตเนี่ยก็คงขึ้นอยู่กับในส่วนของความเนาะขีดความสามารถของเขาเนี่ยสามารถพัฒนาไปได้เรื่อยๆนะคะแต่ในส่วนของยอดขายยอดจำหน่ายเนี่ยก็คงต้องรอดูกันต่อไปค่ะว่า All New Mitsubishi Triton โฉมใหม่เนี่ยจะสามารถเนาะ ลุยในตลาดเมืองไทยแล้วก็ตลาดทั่วโลกได้ดีมากน้อยแค่ไหนค่ะ สำหรับรายละเอียดนะในการผลิตตัว All New Mitsubishi Triton เนี่ยทางวิศวกรได้แจ้งไว้ด้วยนะว่าเขานะสามารถ ผลิต Mitsubishi Triton ใหม่เนี่ยได้ราวๆ หกถึงเจ็ด คันต่อชั่วโมง ปลายปีนี้เนี่ยเขาก็จะเริ่มเพิ่มนะคะเพิ่มการผลิต All New Mitsubishi Triton เนี่ยออกมาเรื่อยๆ อาจจะขยับขึ้นมานะจาก หกถึงเจ็ด คันต่อชั่วโมงก็ขยับขึ้น และนะคะก็จะลดกำลังการผลิตในส่วนของตัว Triton โฉมปัจจุบันลง เนื่องจากว่าเขาจะค่อยๆหมดรุ่นไปนะคะ ถึงตอนนี้แล้วเนี่ยทาง Mitsubishi Motor เนี่ยแจ้งว่านะคะเขาผลิตได้ทั้ง All New Mitsubishi Triton แล้วก็ตัว Triton ปัจจุบันเนี่ยเขาผลิตควบคู่กันไปทั้งสองลายนะคะ รวมๆกันแล้วนั่นก็คือตัวเลข สามสิบสี่ คันต่อชั่วโมงนั่นเองค่ะ นี่นี่นี่และตัวนี้นี่ที่คุณเห็นเห็นไหมนี่คือหุ่นยนต์นะตัวยักษ์ที่สุดเลยนะเขาบอกว่าเนี่ยเป็นไฮไลท์เลยของโรงงานนะ หุ่นยนต์ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวนะฮะ ยกเป็นตัวเคลื่อนย้ายนะฮะตัว cabin หรือที่เรารู้กันนั่นก็คือตัวหัวเก๋งเนี่ยคุณเห็นเนาะเดี๋ยวมันจะยกตัว cabin ตัวนี้ยกขึ้นนะแล้วก็ส่งตัวเนี้ย โยนขึ้นไปที่ด้านบนนะคะไหลเพื่อเข้าสู่กระบวนการต่อไปนะในการประกอบตัวถังรถ Mitsubishi Triton ใหม่ค่ะ และในจุดที่คุณเห็นตรงนี้นะก็คือการนะเชื่อม เออเขาใช้หัวเชื่อมนะ เห็นใช่ไหมคะ ตัวเครื่องจักรของเขาเนี่ย บอกเลยว่า ตกใจน่ากลัวอยู่เหมือนกันเนอะ ตรงนี้จะมีประกายไฟนะในการเชื่อมต่อ เอ่อในส่วนของชิ้นส่วนตัวถังนะคะ ก็เดินผ่านเลยค่ะ เราอย่าอยู่นานนะคะ ในในระหว่างการประกอบนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระบบช่วงล่างชัสซี แล้วก็ตัวโครงรถคุณเห็นใช่ไหม ตัวโครงรถเนี่ยเขาจะเคลื่อนไปเรื่อยๆ พนักงานนี้ไม่ได้หยุดเลยนะคะ ไวมากๆ อ่าอ่านี่นี่นี่ไอตัวสีส้มๆที่คุณเห็นนี่คุณเห็นไหม นี่คือรถ เอ จี วี นะคะ ที่เรียกว่าเป็นอะไรเดีย ยานอากาศยานไม่ใช่ ยานยนต์ไร้คนขับนะคะ เขาจะใช้ตัว เอ จี วี ในการลำเลียงสินค้าแล้วก็ part แล้วกัน เรียกว่าเป็นการลำเลียง part ต่างๆนะ เพื่อส่งมอบไปยัง station ต่างๆนะ โดยรอบโรงงานค่ะ และตรงที่พี่วิศวกรเขาชี้ให้เราดูเนี่ย ที่ลายที่พื้นเนี่ย เขาบอกว่าตรงนี้มันเป็นลายแม่เหล็กนะคะ เขาจะเดินลายแม่เหล็กตรงนี้วางไว้โดยรอบโรงงานเลย และเขาก็จะให้ตัว เอ จี วี นะ หรือตัวรถไร้คนขับเนี่ยวิ่งไปตามรางเนี่ยวิ่งไปเรื่อยๆนะคะ โดยการเขาจะมีการวางโปรแกรมตัว เอ จี วี ไว้นะคะว่าอ่ะกดโค้ดนี้ไปที่ station นี้ กดโค้ดนี้ไปจอดที่ station นี้นะคะ ก็เรียกว่าทำให้นะคะการขนส่งการลำเลียง part ต่างๆเนี่ยสะดวกแล้วก็ง่ายดายมากยิ่งขึ้นค่ะ เพิ่มความรวดเร็วในการประกอบตัวรถยนต์ได้เร็วมากยิ่งขึ้นค่ะ อ่า นี่พามาชมนี่คันสีขาวๆนี่คุณเห็นเนาะใกล้เสร็จแล้วนะคะ ติดแดชบอร์ดเรียบร้อยแล้วนะคะกำลังไหลไปเรื่อยๆ อ่า นี่นี่เห็นไหมวางเครื่องแล้วนะคะ เห็นไหมมีการวางเครื่องลงไปที่ใต้ฝากระโปรงหน้าแล้วนะคะ ถัดจากนั้นนี่นี่พามาชมนะ เห็นไหม ละเอียดกันถึงขั้นนี่คุณดูพามาชมกันแบบละเอียดถึงขั้นแบบ ติดใต้ซุ้มล้อคุณเห็นปะมีติดกิ๊บมียิงน็อตร้อยโอ้เห็นกันชัดๆเลยนะคะว่างานเขาละเอียดจริงๆนะ มีการติดแผ่นเนาะบังโคลนด้านในซุ้มล้อด้วยนะคะ พาชมกันมาจนถึงขั้นตอนแบบประกอบออกมาเป็นตัวเครื่องยนต์วางเครื่องเรียบร้อยติดทุกอย่างแล้วเสร็จกันเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะรถที่ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะออกมาจากช่องนี้นะคะ แล้วเขาก็จะขับเคลื่อนผ่านเราไป เพื่อที่จะไป station ต่อไปนะคะ
เตอร์เหมือนประมาณว่าเวลารถวิ่งผ่านมาแล้วมันจะพบ defect ตามตาม portion ที่เรากำหนดไว้เนี่ย ถ้าขึ้น เอ็น จี ว่าผิดปกติในเรื่องของ appearance หรือว่าตำแหน่งอะไรไม่ตรงแล้วแต่ มันก็จะขึ้นถ้าผิดปกติ ถ้าโอเคไหมก็คือปกติถ้าผิดมันก็คือผิดปกติ มันจะขึ้นเอ็น
คือ
จี
ก่อนที่จะส่งมอบที่ชอบติดโลโก้อะไรผิดอะไรพวกนี้คือตรงนี้เป็นตัวเช็คใช่ไหมคะอ๋อ
ใช่ครับผมสามารถเช็คได้
โอเค ขอบคุณมากค่ะ นี่นี่นี่ มาแล้ว อันนี้ก็ต่อคิวนะ ครับผม เตรียมตั้งศูนย์นะ ต่อคิวเตรียมตั้งศูนย์ แล้วก็หลังจากนะถัดจากตั้งศูนย์เรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็จะมี คิว ซี ในเรื่องของ plate test ใช่ไหมคะ อ่า ยาวไปยาวไป
อ้าวแล้วนี่แล้วนี่คือแก๊งรถนะที่พร้อมส่งออกนะคะเขาบอกนะว่าเป็นการส่งออกไม่ได้จำหน่ายในประเทศไทยนะคะไอ้คันสีส้มๆเนี่ยเขาบอกว่าส่งออกไปที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะและนี่คุณดูทั้งหมดเลยเนี่ยเตรียมที่จะต่อคิวเข้าไป คิว ซี นะคะ อ่าและหลังจากที่เกียวพาชมนะคะในส่วนของตัวโรงงานผลิตเครื่องยนต์และก็โรงงานประกอบตัวถังนะรถ All New Mitsubishi Triton กันค่ะ
งั้นงั้นก็ต้องเดินไปรอก่อนเลยครับเพราะมันมีสอง
โอ้โหวันนี้มากันเจาะลึกจริงๆนะสำหรับเทปนี้เกียวขอบคุณมากๆนะที่ติดตามกันตั้งแต่ต้นจนจบค่ะหวังว่าเนี่ยข้อมูลที่เกียวเก็บมาเล่าเนี่ยน่าจะเป็นประโยชน์กับคุณคุณผู้ชมไม่มากก็น้อยนะคะสำหรับเทปนี้ขอบพระคุณจริงๆค่ะในเทปต่อไปเกียวจะพาไปรับชมรถยนต์รุ่นใดยี่ห้อใดฝากติดตามกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ